หนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเล่มนี้ในการฝึกฝนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็เราก็จะใช้ราคาทองคำซึ่งวันนี้ประกาศมาเรียบร้อยแล้ว เป็นแนวโน้มของการมองตัวอย่างราคาพร้อมๆกันนะครับ วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แนวโน้มเป็นอย่างไร เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ จากหนังสือเล่มนี้นะครับ ครับ ทุกท่านยังคงจำได้ถึงรูปนี้นะครับ ยังคงเป็นรูปแบบแนวโน้มที่เราวิเคราะห์ไว้ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ประจำสัปดาห์นี้ แล้วก็ได้ใช้เทคนิคจากหนังสือมาวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่วันจันทร์นะครับ แนวโน้มประจำสัปดาห์นี้ยังคงใช้ได้ครับ ทุกท่านเห็นนะครับ ย้อนกันนิดนึงนะครับ ทุกท่านคงได้ฟังคลิปกันไปแล้ว เส้นสีขาว เส้นสีขาวเป็นแนวโน้มของแนวต้าน ที่ในอดีตเป็นแนวต้านและปัจจุบันกลายเป็นแนวรับนะครับของราย day เนาะ สีขาวนี่เป็นของราย day นะครับ ส่วนคู่ขนานสีเหลืองเป็นของราย สี่ ชั่วโมง ซึ่งปัจจุบันนี้ราคาทองคำกำลัง action แล้วก็กำลังออยู่ในแนวโน้มนี้เนาะ อยู่ในคู่ขนานสีเหลืองซึ่งเป็น time frame ราย สี่ ชั่วโมงนะครับ โดยมีโซนแนวต้านก็คือโซนสีฟ้าด้านบน โซนแนวรับก็คือโซนสีฟ้าด้านล่างนะครับ ที่เราได้วิเคราะห์ด้วยเทคนิคจากหนังสือกันไว้ตั้งแต่วันจันทร์นะครับ เป็นแนวโน้มรายสัปดาห์ ณ วันนี้เราจะเห็นว่า เห็นว่าอะไรบ้างสมาชิก แนวโน้มยังคงอยู่ในแนวโน้มตั้งแต่วันจันทร์นะ แนวโน้มยังคงอยู่ในแนวโน้มตั้งแต่วันจันทร์ นั่นก็คือแนวโน้มที่หนึ่งนะ แนวโน้มที่หนึ่งเนาะ อยู่ในแนวโน้มที่หนึ่งนะครับ นี่แนวโน้มที่หนึ่ง แนวโน้มที่หนึ่งคืออะไรครับ แนวโน้มก็คือราคายังคงไซด์เวย์อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ราคายังคงไซด์เวย์อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมตัวนี้ อ่า ทุกท่านเข้าใจจุดนี้นะครับ ณ วันนี้ ณ เวลานี้ราคาก็ยังคงไซด์เวย์อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมตัวนี้อยู่นะครับ ขยายมาดูครับ เพราะว่าแนวรับเทรนสีเหลืองด้านล่างก็ยังไม่หลุดลงไปนะครับ แล้วก็แนวต้านคู่แนวต้านโซน แนวต้านสีฟ้าด้านบนก็ยังไม่สามารถเบรกออกไป ดังนั้นแนวโน้มก็ยังคงเป็นการเคลื่อนตัวอยู่ในการไซด์เวย์อยู่ในแนวโน้มที่หนึ่งนะครับ ที่เราได้วิเคราะห์กันไว้นะ ตั้งแต่วันจันทร์เนาะ ส่วนแนวโน้มที่สองคืออะไรครับ แนวโน้มที่สองก็คือหากมันสามารถหากมันสามารถเบรกแนวรับสีเหลืองตัวนี้ลงมาได้เนาะ แนวโน้มที่สองก็จะเกิดนะครับ หากมันสามารถเบรกแนวรับสีเหลืองตัวนี้ลงมาได้นะครับ แนวรับ trend line รายสี่ชั่วโมงเนี่ยนะ ลงมาได้มันก็จะมาเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ ด้านล่างอย่างนี้ครับ มันก็จะมาเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบด้านล่างอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือแนวโน้มที่สองเนาะ อ่า เราให้เป็นแนวโน้มที่สองใช่ไหมครับ ที่เราได้ทำกันไว้เนาะ แนวโน้มที่สอง แบบนี้นะครับ แล้วอย่างไรต่อ แล้วถ้าทะลุด้านล่างลงไป เกิดว่ามันหลุดแนวรับเทรนไลน์สีเหลืองแล้วลงมาเคลื่อนตัวในแนวโน้มที่สอง แล้วถ้าทะลุแนวรับสีฟ้าด้านล่างลงไปนะครับ อ่า มันทะลุสีฟ้าด้านล่างลงไป นั่นหมายถึงมันก็จะลงต่อ เนาะ เป็นกรณีที่สาม อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่สามนะครับ โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่สาม เป็นการเบรกแนวรับก็คือเบรกแนวรับไหนบ้าง เบรกแนวรับสีฟ้า เบรกแนวรับลาย day เนาะ ถ้าเบรกได้มันก็จะล่วงต่อลงไปเจอแนวรับที่สามนะครับ แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเบรกบน อ่า เราก็ต้องมาดูกรณีเบรกบนด้วย ถ้ามันสามารถเบรกแนวต้านด้านบนขึ้นไปได้นะครับ ถ้ามันสามารถเบรกแนวต้านด้านบนขึ้นไปได้ มันก็จะขึ้นต่อนะครับ เป็นกรณีที่สี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่สี่นะครับ แบบนี้ อ่า กรณีที่สี่ แนวโน้มก็จะมีทั้งหมด สี่ กรณีที่ได้วิเคราะห์จากเทรนไว้ตั้งแต่วันจันทร์ ซึ่งณเวลานี้ราคายังคงเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแนวโน้มทั้ง สี่ กรณีครับ จุดนี้สมาชิกเข้าใจกด ห้า มา ห้า ตัวครับ ไม่เข้าใจกด ศูนย์ สี่ กรณีอะไรทำไมไม่เข้าใจ เราก็กด ศูนย์ นะครับ แต่ถ้าใครเข้าใจดีนะครับ เราก็กด ห้า มา ห้า ตัวครับ ทีนี้ผู้ฝึกฝนเรียนรู้ก็จะได้เห็นว่ากรอบแนวโน้มเนี่ย ณ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีแล้วเนาะ ผ่านจากวันจันทร์มาทั้งหมดกี่วันแล้วครับ จันทร์อังคารพุธพฤหัสวันนี้เป็นวันที่สี่แล้ว หลังจากที่ได้บอกแนวโน้มทั้งสี่แนวนี้เอาไว้ตั้งแต่วันจันทร์ ณ วันนี้ผ่านมาแล้ววันที่สี่ก็ยังคงอยู่ในกรอบแนวโน้มการวิเคราะห์เดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วการ sideway ก็ยังคง sideway อยู่ในกรอบที่หนึ่งยังไม่เปลี่ยนแปลงใดๆ ยังไม่มีการ breakout ออกจากกรณีที่หนึ่งเลย นะครับ ดังนั้นเราจำเป็นต้องวิเคราะห์ใหม่ไหม ก็ไม่จำเป็นครับ เพราะบทวิเคราะห์ของเราอันเก่ายังคงใช้ได้ นะครับ แค่เคสกรณีที่หนึ่งเคสเดียวก็ยังไม่สามารถทำลายออกไปจากเคสที่หนึ่งได้ เพราะนั้นเคสที่สองเกิดไหม ยังไม่เกิด เคสที่สามล่ะ เกิดไหม ยังไม่เกิด แล้วเคสที่สี่เกิดไหม ก็ยังไม่เกิด ตอนนี้อยู่แค่เคสที่หนึ่ง แล้วก็อยู่ในเคสนี้มาสี่วันแล้ว นะครับ ดังนั้น เราไม่จำเป็นต้องไปวิเคราะห์อะไรใหม่เลยครับ สิ่งที่เราวิเคราะห์ไว้เดิมตั้งแต่วันจันทร์ยังคงใช้งานได้ดี แล้วก็ยังคงถูกต้องอยู่นะครับ จากรูปภาพที่เห็นที่ได้ยกตัวอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่วันจันทร์ใช่ไหมครับ วันจันทร์วันอังคารเนาะ วันพุธก็ยังคงอยู่ในแนวโน้มนี้ แล้ววันนี้วันพฤหัส ณ เวลานี้ก็ยังคงอยู่ในแนวโน้มนี้ครับ ดังนั้นวันนี้ก็ยังคงใช้แนวโน้มทั้งสี่กรณีนี้ต่อไปครับ ยังคงใช้ต่อไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีการวิเคราะห์ใหม่เลย ทุกท่านเห็นภาพไหม ผู้ฝึกฝนเรียนรู้ทุกท่านเห็นภาพสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับว่า ว่าอะไร เกิดว่าอะไรครับ เกิดว่า หากเราใช้ time frame ใหญ่ ในการวิเคราะห์แนวโน้มนะครับ หากเราใช้ time frame ใหญ่ในการวิเคราะห์แนวโน้ม เราก็ไม่จำเป็นจะต้องมาวิเคราะห์อะไรกันบ่อยๆนะครับ เพราะว่าตราบใดที่มันยังอยู่ในแนวโน้มนั้น แนวโน้มนั้นก็ยังคงเป็นแนวโน้มเดิมๆ แล้วก็ เหมือนเดิม ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับ Time Frame ราย สี่ ชั่วโมง ทุกท่านเห็นนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นแนวโน้มแนวโน้มเดิมครับ สี่ กรณีนี้ยังคงเป็น สี่ กรณีรอให้ราคา ตอบโจทย์ข้อนี้ครับว่า ตอนนี้กรณีที่หนึ่ง แล้วหลังจากกรณีที่หนึ่งแน่นอนครับ มันอยู่ในกรณีที่หนึ่ง sideway อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนี้ ราคาไม่สามารถ sideway อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนี้ไปได้ตลอดกาล นะครับ เดี๋ยวมันก็ต้องเบรกมันจะเบรกเป็นกรณีที่สองหรือเบรกเป็นกรณีที่สี่เราก็ต้องมาตาม ตามราคา ที่มันเกิดขึ้นไป นะครับเราต้องทำตัวเหมือนเป็นเหาฉลามเนาะเกาะตามฉลามไปครับ ฉลามว่ายขึ้นเราก็ขึ้นฉลามว่ายลงเราก็ลงฉลามยังว่ายอยู่ในระดับเดิม ระดับเดิมอย่างนี้เราก็ตามไปนะครับเราก็ต้องรู้แนวโน้มว่าแนวโน้มเป็นอย่างไรในเวลา ตอนที่ราคามันเกิดขึ้น อย่างเช่นในเวลาตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ฉลามยังว่ายอยู่ในระดับเดิม ไปเรื่อยๆ เราก็ต้องรู้นะ เราก็ต้องรู้ว่ามันยังอยู่ในระดับเดิม มันอยู่ใน step หนึ่งอยู่ มันยังคงว่ายอยู่ใน step หนึ่ง เราก็ต้องรู้นะครับ พอมันเปลี่ยน step สมมุติว่ามันไปเป็น step สอง เราก็ต้องรู้ว่ามันขยับ step นะ เลื่อนระดับการว่ายลงมา เป็นระดับที่ต่ำลง เราก็ต้องตามไป ใช่ไหมครับ หากเปลี่ยนเป็น step สี่ ยกระดับการว่ายขึ้นมาสูงขึ้น ในระดับที่สูงขึ้นเราก็ต้องตามไป เพราะนั้นตรงจุดนี้ครับ ผู้ฝึกฝนเรียนรู้ทุกท่าน ต้องเรียนรู้และเท่าทัน สถานการณ์ ในเวลานั้นๆนะครับ แต่ตอนนี้เราวิเคราะห์ที่ time frame ระยะกลางเนาะ คือราย สี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับ ส่วนใครที่ day trade ใช้ time frame ที่เล็กกว่านี้ ท่านก็จะต้องลงไปดูแนวโน้มที่ time frame ที่ท่านเทรดอยู่ time frame ที่ท่านเทรดอยู่ บอกอะไรกับตัวเรา บอกอะไรกับตัวท่านบ้าง ท่านก็ต้องลงไปนะครับ เพราะว่า time frame เมื่อเล็กลง การเหวี่ยงของราคาก็จะไม่ใช่แบบ time frame ราย สี่ ชั่วโมงนี้นะครับ เช่นเราลงไปที่ time frame ราย หนึ่ง ชั่วโมง การเหวี่ยงของราคาราย หนึ่ง ชั่วโมง ก็จะไม่ใช่สไตล์เดียวกับ สี่ ชั่วโมงครับ มันจะเป็นสไตล์ที่ดุดันขึ้นเนาะ ดุดันขึ้น ไม่ใช่สไตล์แบบเอื่อยเฉื่อยแบบราย สี่ ชั่วโมงแบบนี้เนาะ รอกัน สี่ วันแล้วยังไม่ไปไหนเลย อารมณ์นี้ก็ไม่ใช่เนาะ ราย หนึ่ง ชั่วโมงมันก็จะดุดันขึ้นนะครับ มีอะไรที่บีบหัวใจมากขึ้น ทำให้เลือดมันสูบฉีดมากขึ้นนะครับ หรือเราจากอยากให้สูบฉีดมากกว่านั้น เราก็ลงไป time frame ที่เล็กกว่านั้น เช่นราย สามสิบ นาที ราย สิบห้า นาที ก็จะทำให้เลือดลมมันสูบฉีดเร็วขึ้นครับ เหมือนเราขับรถที่ความเร็วสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ราย สิบห้า นาทีอย่างเงี้ยเราก็ต้องลงไปที่ความเร็วสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าผ่านกล้องตรวจจับความเร็วก็โดนจับอะครับ ที่ราย สิบห้า นาทีเนี่ยนะ <laughs> ประมาณนั้น หากเราอยากให้สูบฉีดเร็วกว่านั้นอีกนะครับ สมองตึง สมองทำงานแบบเต็มประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็อาจลงไปที่ time frame ราย ห้า นาทีนะครับ ทั้งหัวใจทั้งสมองทำงานเต็มศักยภาพ อารมณ์นี้เลยนะครับ คุณเหยียบไปที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่าฮะ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ความรู้สึกมันก็จะคนละความรู้สึกกับการใช้ time frame สี่ ชั่วโมง time frame รายชั่วโมง มันจะคนละอารมณ์ คนละความรู้สึก ความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินมันก็คนละเรื่องกันด้วยนะครับ เข้าใจนะครับ คุณขับรถด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบ แน่นอนครับ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินคือรถ มันก็น้อยลงถูกไหม เมื่อเทียบกับเราขับที่ความเร็ว หนึ่งร้อย นะครับ ความปลอดภัยมันย่อมแตกต่างครับ แต่ความเร็วมันก็แตกต่าง อารมณ์มันก็แตกต่าง เห็นภาพนะครับ ความเสี่ยงก็แตกต่าง ทุกอย่างมันจะแตกต่างตามสิ่งที่คุณเลือก เพราะฉะนั้น นักลงทุนต้องการสิ่งไหน ท่านสามารถเลือกสิ่งนั้นได้ด้วยตัวท่านเอง โอเคนะครับทุกท่าน เรากำหนดชีวิตตัวเราเองครับ ดังนั้นท่านเลือกด้วยตัวเอง เท่านั้นไม่จำเป็นต้องตามใคร โอเคนะครับ เข้าใจสิ่งนี้เนาะ ความเร็วต่าง ความเสี่ยงก็ต่าง ความปลอดภัยก็ต่าง ทุกอย่างต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะนั้นเราเลือกแบบไหน เราจะได้แบบนั้นแน่นอน สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน